ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับกับ The Umbrella Academy ซีซั่นที่สอง หลังจากที่แวนยาได้ปล่อยพลังออกมา มันทำให้ดวงจันทร์ระเบิดออกและด้วยแรงดึงดูดของโลกทำให้เศษของดาวเคราะห์บริวารของโลกมันพุ่งเข้าใส่โลก ตอนนี้วันสิ้นโลกได้มาถึงแล้วทำให้มนุษย์หลายล้านคนต้องตายภายในไม่กี่นาที เหลือเพียงแค่กลุ่มพี่น้องหกคนที่รอดชีวิตมาได้ ไฟได้พาทุกคนเดินทางข้ามมิติมายังเมืองเท็กซัส แต่ว่าแต่ละคนได้เดินทางข้ามเวลามาที่นี่ไม่พร้อมกัน เขาชายที่มีพลังสื่อสารกับดวงวิญญาณได้เดินทางมาถึงที่นี่ก่อนคนอื่น ในช่วงเวลาปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตอนนี้เขาไม่เหลือใครแล้ว เหลือเพียงแค่ดวงวิญญาณของเบน ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสอง อลิสัน หญิงที่มีพลังบิดเบือนความจริงด้วยคำพูดได้ตามมา ก่อนที่เธอจะหลงเข้าไปในร้านตัดผม ในปี หนึ่งเก้าหกสอง พี่ชายคนโตอย่างลูเทอร์ ชายที่มีพละกำลังมหาศาลได้ร่วงตามมา และทุกครั้งที่พวกเขาร่วงลงมา ก็จะถูกชายคนหนึ่งถ่ายภาพเก็บเอาไว้ หนึ่งปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสาม ดิเอโก้พี่ชายคนรองได้ตามมา เขาพบว่าตอนนี้ประธานาธิบดีของสหรัฐกำลังหาเสียง ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้ามันจะต้องมีเหตุการณ์ลอบสังหารเกิดขึ้นแน่นอน หลังจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างแวนยาได้ตามมา ก่อนที่เธอจะถูกรถของครอบครัวซิซี่ชนเข้าจนทำให้เธอสลบไป หลังจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาไฟได้เดินทางมาถึงเป็นคนสุดท้าย และเขาก็พบว่าตอนนี้มันมีสงครามเกิดขึ้นระหว่างโซเวียตกับอเมริกา และแน่นอนว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะนิ่งเฉยได้อย่างไร เหล่าพี่น้องอัมเบรล่าได้ช่วยกันต่อสู้กับทหารโซเวียตพร้อมกับกองทัพของทหารสหรัฐ ในขณะนั้นเองเฮเชลได้ใช้เครื่องย้อนเวลาเดินทางมาพาตัวไฟไปกับเขาก่อนที่ระเบิดนิวเคลียร์ของโซเวียตจะทำการระเบิดเมืองจนทำให้ทุกคนตายรวมไปถึงพี่น้องอัมเบรล่าด้วย เฮเชลกับไฟได้เดินทางข้ามเวลากลับมาที่เดิมเมื่อสิบวันก่อนเกิดเหตุ เฮเชลอธิบายว่าเหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นสงครามที่ทำให้เกิดวันสิ้นโลกครั้งใหม่ วันสิ้นโลกมันได้ตามพวกเขามา เฮเชลเดินทางมาเพื่อบอกให้ไฟรักษาเส้นเวลา ส่วนเขาเพิ่งจะเกษียณออกจากคอมมิชชั่นแล้ว ระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน ชายปริศนาทั้งสามคนได้กระหน่ำยิงมาที่ทั้งสอง พวกเขาจะต้องตามเก็บต้นตอของเหตุการณ์วันสิ้นโลก ก่อนที่เฮเชลจะถูกยิงตาย เขาให้กระเป๋าย้อนเวลากับของบางอย่างให้กับไฟไป ตอนนี้เด็กชายถูกตามล่าจากนักฆ่า ชายพวกนี้เป็นใครกันแน่แล้วทำไมจะต้องตามล่าเขาด้วยไฟได้แต่สงสัยก่อนที่เขาจะกลับเข้าไปในตอกและทำการวาร์ปเข้าไปในตึกของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเลียสที่มักจะเก็บหลักฐานการปรากฏตัวของพี่น้องกลุ่มนี้เพื่อตามหาเบาะแสของพี่น้องที่ยังเหลืออยู่ที่นี่มันเต็มไปด้วยหลักฐานสิ่งลี้ลับบนโลกใบนี้ก่อนที่เอเลียสจะยื่นข้อมูลของดิเอโก้ให้กับไฟ ตอนนี้เขาถูกจับตัวไปในโรงพยาบาลจิตเวชเนื่องจากเขาได้พกมีดเป็นจำนวนมาก ดิเอโก้ได้เข้าไปถามหมอว่าตัวเขาจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่หมอบอกว่าจะต้องรอพิจารณาภายใน เก้าสิบ วันซึ่งเขาก็ไม่มีเวลามากขนาดนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีการฆ่าประธานาธิบดีดิเอโก้จะต้องไปหยุดยั้งให้ได้ซึ่งหมอคิดว่าเขาเพ้อเจ้อระหว่างนั้นดิเอโก้ได้ทำการขโมยปากกามาจากผู้คุมตอนนี้เขากำลังคิดแผนที่จะหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาแจ้งว่ามีคนมาเยี่ยมเขาตอนนี้ไฟได้เดินทางมาเยี่ยมพี่ชายไฟอยากจะให้ดิเอโก้ช่วยเขาในการตามหาคนที่เหลือแต่ดิเอโก้ก็ยังยืนยันที่จะหยุดยั้งการลอบสังหารไฟได้อธิบายว่ามันจะเกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลกเกิดขึ้นอีกสิบวันข้างหน้าซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่ตามพวกเขามาการเจรจาไม่เป็นผลดิเอโก้ต้องการจะเป็นฮีโร่ในการช่วยประธานาธิบดีซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุการณ์นำไปสู่สงครามวันสิ้นโลกก็ได้ทำให้ทั้งสองตกลงกันไม่ได้ไฟจึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้พี่ชายของเขากำลังวางแผนหนีและนั่นก็ทำให้ดิเอโก้โดนฉีดยาสลบไป ตอนนี้ทางด้านของแวนย่าเธอได้พักพิงอยู่กับครอบครัวของซิซี่และคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับอารันโดยที่ซิซี่มีสามีอย่างคลาวผู้ที่บ้างานจนทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข ทางด้านของเขากับเบนตอนนี้พวกเขาขับรถเดินทางข้ามรัฐจนทำให้รถพังก่อนที่ทั้งสองจะทะเลาะกันจนทำให้คนที่ผ่านมาเห็นคิดว่าเขาเป็นคนบ้า เขาได้เดินทางเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่งก่อนที่จะถูกชักชวนให้เล่นการพนันพวกเขาเดิมพันด้วยสิ่งของล้ำค่าแต่ว่าในครั้งนี้เบนกลับหักหลังเขาเขาที่เพิ่งจะโดนผีหลอกได้ทำการขโมยรถของนักเลงเจ้าถิ่นและหนีออกมาได้อลิสันที่เพิ่งจะแต่งงานมีครอบครัวไปตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังมีความสุขอย่างมาก ลูเทอร์ตอนนี้เขาทำงานรับจ้างให้กับแจ็ครูบี้ ระหว่างที่อลิสันกับทีมช่างตัดผมกำลังชุมนุมหารือเกี่ยวกับการหาเสียงของประธานาธิบดีเมสันชายผู้กำลังกว้านซื้อที่ดินระแวกนี้ได้เข้ามาหาเรื่องพวกเขาเพราะว่าในตอนนี้เหลือแค่ร้านตัดผมที่นี่ที่ยังไม่ถูกซื้อไปก่อนที่เขาจะถูกอลิสันจัดการเอาไว้ได้ ในตอนดึกแวนย่าได้ลงมาหาของกินก่อนที่เธอจะพบเข้ากับซิซี่ที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ ทั้งสองได้นั่งคุยกันที่โรงนาซิซี่ได้สารภาพว่าเธอจะทำการหนีออกจากบ้านหลังนี้หลังจากที่เธอเริ่มเก็บเงินไว้ในกระป๋องเงินใต้อ่างล้างจาน ที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอรู้สึกอึดอัดกับคาวสามีของเธอที่บ้างาน ทางด้านของดีเอโกที่ตอนนี้เพิ่งฟื้นจากยาสลบเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องขังก่อนที่เขาจะทำการปลดล็อกประตูด้วยปากกาที่เก็บเอาไว้ ทางด้านหน้าโรงพยาบาลจิตเวชตอนนี้ชายปริศนาได้ทำการฆ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนที่พวกมันจะทำการตามล่าตัวดีเอโก ทางด้านของดีเอโกที่ได้หนีออกมาเขาได้รับความช่วยเหลือจากไลล่าก่อนที่พวกนั้นจะตามพวกเขามา กระสุนกระหน่ำยิงพวกเขาทั้งสองตอนนี้ทั้งสองต้องหนีตายจากชายกลุ่มนี้ การตามล่าไม่มีความปราณี ก่อนที่ทั้งสองจะหนีออกมาได้สำเร็จ ทางด้านของลูเทอร์ที่ในตอนนี้เขาได้รับหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้กับเจ้านายทางด้านของเขาได้เข้ามาติดต่อทำธุรกิจกับรูบี้โดยอาการมึนเมา ก่อนที่ลูเทอร์จะพบเข้ากับเด็กชายเขารู้ได้ทันทีว่านั่นคือน้องชายของเขาฟายได้เข้ามาที่นี่เพื่อคุยกับพี่ชายฟายขอให้พี่ชายช่วยเขาตามหาต้นตอของวันสิ้นโลกพร้อมกับช่วยกันตามหาคนที่เหลือแต่ลูเทอร์ไม่เอาด้วย เรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ